กราบสวัสดีมิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่าทุกผู้ทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งครับกับการพูดคุยกันเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์ครับซึ่งวันนี้นะครับเราจะนำเหรียญชนิดละ 5 บาทนะครับ ซึ่งเป็น เหรียญชนิดบางนะครับ มารีวิวให้กับพี่ๆน้องๆนักสะสมเหรียญที่เป็น นักสะสมมือใหม่นะครับ ได้ รับทราบรับชมข้อมูลกันนะครับและที่สำคัญครับว่า มีการ ประเมินราคาของเหรียญ ที่ค่อนข้างจะสูงครับซึ่งบางเหรียญนะครับก็มียอดผลิตออกมา ที่ค่อนข้างจะเยอะนะครับ แต่ราคาที่ประเมินไว้นั้นก็ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะครับสำหรับ เหรียญทั้ง3ปีพศนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะมาเข้าเรื่องราวของ เหรียญ5 บาททั้ง3เหรียญนี้นะครับ เราก็อยากจะขอกราบขอบพระคุณพี่ๆน้องๆครับที่ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ครับกดกระดิ่งสั่นติดตามนะครับให้กับช่องของเราครับเพื่อที่จะได้เป็น กำลังใจในการหาข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์นะครับ มาฝากพี่ๆน้องๆได้รับชมกัน เอาละครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ มาดูกันที่เหรียญแรกนะครับ เป็นเหรียญ5 บาทนะครับ ชนิดบางนะครับ ปีพุทธศักราช 2552 นะครับ ซึ่ง มียอดผลิตออกมา ถือว่าค่อนข้างจะเยอะนะครับสำหรับ เหรียญปีพศ 2552 นี้แต่ก็ยังมีราคา ที่ประเมินไว้นะครับ ก็ค่อนข้างจะสูงกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับ เหรียญ 5 บาทชนิดบางรุ่นปีพศ 2552 นี้นะครับ เราก็มาดูกันที่ข้อมูลของเหรียญนะครับ ข้อมูลของเหรียญนะครับเป็นเหรียญกษาปณ์ครับคิวโปนิเกิลนะครับสอดไส้ทองแดง ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ 5 บาทนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลาง 24 มิลลิเมตรน้ำหนัก 6 กรัม ด้านหน้านะครับก็จะเป็น พระบรมรูปนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับ ส่วนทางด้านขวาของเหรียญนะครับ ก็คือ จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ส่วนด้านซ้ายนะครับก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่า พระรัชกาลที่ 9 นะครับ ด้านขอบเหรียญนะครับ ก็จะมีรูป ลักษณะเป็นรูปเฟืองจักรนะครับ มาดูด้านหลังนะครับ ตรงกลางเหรียญนะครับ ก็จะเป็นพระอุโบสถวัดเบญจมาบพิตรดุสิตวนารามครับส่วน ด้านบนนะครับ ก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับ ตามด้วยปีพศที่ผลิต นั่นก็คือปีพศ 2552 นั่นเองนะครับสำหรับ ด้านล่างนะครับก็จะเป็น ตัวเลขบอกราคานะครับ โดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทนะครับ คั่นอยู่ตรงกลางระหว่าง ตัวเลขทั้งสองนะครับ สำหรับเหรียญ 5 บาทนะครับ รุ่นปีพ.ศ. 2552 นี้นะครับ มียอดผลิตอยู่ที่ 308 ล้านนะครับ 283,000 เหรียญครับ ซึ่งถือว่ามียอดผลิตออกมานั้นค่อนข้างจะเยอะนะครับ จึง เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับ อีกแนวทางหนึ่งที่อยากจะมาแนะนำนะครับ ข้อมูลในส่วนนี้นะครับ ให้กับพี่ๆน้องๆนักสะสมเหรียญที่เป็น นักสะสมมือใหม่นะครับ ได้เริ่มสะสมได้เริ่มมองหากันไว้นะครับ เนื่องจาก เหรียญของในหลวงรัชกาลที่ 9 นี้นะครับ ได้มีการเรียกเก็บคืนไปเป็นจำนวนมากแล้วนั่นเองนะครับ เพื่อที่จะนำไปหลอมนะครับ แล้วก็ผลิตเป็นเหรียญกษาปณ์รุ่นใหม่ออกมาใช้ในระบบหมุนเวียนของบ้านเรากันต่อไปนะครับ ส่วน ราคานะครับ ราคาที่ประเมินไว้นะครับ เหรียญ 5 บาทนะครับ ปีพ.ศ. 2552 นี้นะครับ ราคาประเมินไว้จะอยู่ที่เหรียญละ 100 บาทนะครับสำหรับเหรียญ UNC นะครับ ถึงแม้ว่าจะมียอดผลิตออกมา หลักร้อยล้านนะครับ หรือว่าเยอะกว่านั้นนะครับก็ยังมีราคาประเมินไว้ที่ค่อนข้างจะสูงนะครับสำหรับ เหรียญ UNC นะครับรอบปีพ.ศ. 2552 นี้นะครับ มา ชมกันอีกเหรียญหนึ่งนะครับ เป็น เหรียญปีพุทธศักราช 2553 นะครับ ซึ่ง เป็นเหรียญที่หายากติดลำดับต้นๆเหมือนกันนะครับสำหรับ เหรียญ ชนิด 5 บาทนะครับ ซึ่ง ปีพ.ศ. 2553 นะครับก็เป็นเหรียญชนิดบางนะครับ เหรียญ 5 บาทรุ่นใหม่นะครับ เราก็มาดูกันที่ข้อมูลของเหรียญนะครับ ข้อมูลของเหรียญนะครับ เป็นเหรียญกระสาบครับกิวโปนิกเกิลนะครับสอดไส้ทองแดง ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ 5 บาท ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางครับ 24 มิลลิเมตรน้ำหนัก 6 กรัม ด้านหน้านะครับก็จะเป็นพระบรมรูปนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับทรงฉลองเครื่องแบบ เต็มยศนะครับ จอมทัพนะครับ ส่วนด้านขวาของเหรียญนะครับ ก็จะมี ตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดชและด้านซ้ายนะครับ ก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่า รัชกาลที่ 9 นะครับ ส่วนชิดขอบเหรียญนะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นรูปเก้าเหลี่ยมนะครับ ขอบเหรียญด้านนอกนะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นรูปเฟืองจักรนะครับ ส่วนที่ท่านเห็นนะครับ สีขาวๆนะครับ และสี ขาวๆนะครับเป็นเส้นตรงขอบเหรียญนี้นะครับ ก็จะมี เป็นส่วนผสมนะครับ ระหว่างเนื้อนิกเกิลนะครับ กับเนื้อทองแดงนะครับ สำหรับด้านหลังนะครับ ตรงกลางเหรียญนะครับ ก็จะเป็นพระอุโบสถ วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามนะครับ ส่วนด้านบนครับก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับ ตาม ด้วยปีพ.ศ.ที่ผลิตนั่นก็คือปีพ.ศ. 2553 นั่นเองนะครับสำหรับ ด้านล่างของเหรียญนะครับ ก็จะมี ตัวเลขบอกราคาครับ มีทั้งเลขไทยแล้วก็เลขอาราบิกนะครับ โดยที่จะมีข้อความคำว่า บาทนะครับ คั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับสำหรับ เหรียญ 5 บาทนะครับ รุ่นปีพ.ศ. 2553 นี้นะครับ มียอดผลิตอยู่ที่ 20 ล้านนะครับ 403,000 เหรียญนะครับ ถือว่ามียอดผลิตออกมาค่อนข้างจะน้อยครับ เนื่องจากเป็นเหรียญหายากติดลำดับนะครับ1 ถึง 10นะครับ เหรียญหายากติดลำดับนะครับสำหรับ ปีพ.ศ. 2553 นี้นะครับ จึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งครับ อีกแบบหนึ่งครับที่ เราก็ไม่ค่อยได้เจอกัน บ่อยนะครับสำหรับเหรียญ 5 บาทนะครับ รุ่นปีพ.ศ. 2553 ครับ เนื่องจาก เป็น มียอดผลิตออกมาที่ค่อนข้างจะน้อยนะครับ แล้วก็อีกบางส่วนนะครับ ซึ่ง ได้แจ้งไปเมื่อข้างต้นนะครับ ว่ามีการเรียกเก็บคืน เหรียญกษาปณ์ไปเป็นจำนวนมากครับ ไม่แน่ไม่นอนครับ ยอดผลิต 20 กว่าล้านที่ได้รายงานไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ อาจจะเหลือไม่ครบแล้วก็ได้นะครับ ส่วน ราคาประเมินไว้นะครับ ราคาประเมินไว้ก็ ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะครับสำหรับ เหรียญ 5 บาทนะครับ รุ่นปีพ.ศ. 2553 ราคาประเมินไว้จะอยู่ที่เหรียญละ 150 บาทนะครับ มาดูกันอีกเหรียญหนึ่งนะครับ เป็น เหรียญ 5 บาทนะครับ ชนิดบางเหมือนกันนะครับ ปีพุทธศักราช 2551 นะครับ ซึ่งเหรียญปีพ.ศ. 2551 นี้ครับ ไม่ว่าจะเป็น ชนิด 10 บาทนะครับ ชนิด 5 บาทนะครับ ก็จัดทำขึ้นมา 2 แบบนะครับ ถ้าเป็น 5 บาทก็แบบหนาแบบบางครับ ถ้าเป็น เหรียญ 10 บาทครับ ก็จะทำขึ้นมาแบบ พระเศียรเล็กพระเศียรใหญ่นะครับสำหรับปีพ.ศ. 2551 ครับ ราคาก็ จะแตกต่างกันไปครับตามยอดผลิตนะครับ เหรียญไหนยอดผลิตน้อยครับ ราคาก็จะต่างกันเท่านั้นนะครับเรา สำหรับวันนี้เราก็มาดูกัน ที่แบบชนิดบางนะครับสำหรับเหรียญ 5 บาทนะครับ ซึ่ง เหรียญที่มียอดผลิตหายากติดลำดับต้นๆเลยนะครับจำนวน เหรียญ 5 บาทนะครับ เรามาดูกันที่ข้อมูลของเหรียญนะครับ เป็นเหรียญกษาปณ์ครับ คิวโปนิกเกิลครับสอดไส้ทองแดงราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ 5 บาทครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 24 มิลลิเมตร น้ำหนัก 6 กรัม ด้านหน้านะครับก็จะเป็นพระบรมรูปนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับ ส่วนทางด้านขวานะครับของเหรียญนะครับ ก็จะมี ตัวหนังสือที่เขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ส่วนด้านซ้ายนะครับก็จะมี ตัวอักษรที่เขียนไว้ว่ารัชกาลที่ 9 นะครับ ด้านขอบเหรียญก็จะมีลักษณะเป็นรูปเก้าเหลี่ยมนะครับ ด้านนอกนะครับ ขอบเหรียญด้านนอกก็จะมีลักษณะเป็นรูปเฟืองจักรนะครับ ด้านหลังนะครับ ตรงกลางเหรียญครับก็จะเป็น พระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามครับ ส่วนด้านบนครับก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่า ประเทศไทยนะครับ ตามด้วยปีพศที่ผลิตนั่นก็คือ ปีพศ 2551 นั่นเองนะครับสำหรับ เหรียญ 5 บาทนะครับ รุ่นปีพศ 2551 นี้ครับชนิดบางนะครับ มียอดผลิตอยู่ที่ 6 ล้านนะครับ 225,000 เหรียญนะครับถือว่ายอดผลิตออกมาที่ค่อนข้างจะน้อยครับ นั่นก็คือเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญที่หายากติดลำดับต้นๆเลยนะครับสำหรับ เหรียญชนิด 5 บาทนะครับ ซึ่ง มีราคาประเมินไว้ที่ค่อนข้างจะสูงกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้ครับ ซึ่งราคาประเมินไว้จะอยู่ที่เหรียญละ 200 บาทนะครับสำหรับเหรียญ UNC นะครับ เอาละครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็มีข้อมูลมาฝากพี่ๆน้องๆกัน เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าชอบคลิปของเราก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์นะครับ ที่สำคัญครับอย่าลืม กดกระดิ่งสั่นติดตามนะครับ ท่านจะไม่พลาดข้อมูลที่เราอัปเดตมาให้ท่านรับชมกันทุกวันนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ต้องขอกล่าวคำว่า ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ